กลับมาในเบรกที่ สอง และก็เบรกสุดท้ายแล้วนะฮะกับวง Seven Eight นะครับปรบมือต้อนรับ ดีเจ ดีเจ อาร์ บี Goodbar at Icon Park โอ้โหเป็นไง ส่งแม่งสักล้านเลยทีเดียว เดี๋ยว Seven Eight ส่งให้เหมือนกัน เดี๋ยวน้อยใจอีก อ้าว ต้อนรับน้องอาร์มี่จาก Goodbar at Icon Park เชียงใหม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีข้างหลังศิลปินสวัสดี
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดี
น้อง
สวัสดี
ค่
ด้วยฮะ
ค่ะ
ะ
เออศิลปินเราต้องเขาเรียกว่านอบน้อมไปมาลาไหว้
อืม
ตามธรรมเนียมจ้ะมาที่เปิดห้องส่องสดของเรา ต้องทำการส่องเสี่ยมเซียมซีปกติเป็นคนชอบดูดวงแค่ไหน
อืม ชอบดูดวงมากค่ะ
มากล่าสุดไปดูดวงเรื่องอะไรจ๊ะ
การเงินค่ะ
การเงินนะฮะอ้าว Seven Eight น้องๆ ดูเรื่องการเงินเราพร้อม support ไหมฮะ
กระเป๋าตั้งสั่นแล้วครับตอนนี้
โอ้โห สั่นนี่คือแบงค์พัน
แบงค์ยี่สิบ
คือ อยากจะบอกว่าไม่หล่อแต่โอนไวครับ
นี่
โอ้ย
ไม่พอใจเดี๋ยวโอนเพิ่มครับ
นี่
นะฮะ
อย่างนี้ไหวไหมฮะ ถ้าโอนเพิ่มนี่ไหวไหมฮะ น้องนี่
ไม่รู้จะพูดยังไงเลยค่ะ
ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไง อยากเห็นเป็นตัวเงินมากกว่านะฮะเออ
<laughs>
Seven Eight เอาเซียมซีมาให้หน่อย วงนี้ดีครับ เนี่ยนะฮะอ่ะถือเลยจ้ะเซียมซีหนูถือ อ่ะเซียมซีลูกไม่ใช่กินก๋วยเตี๋ยวปลาเสียลูก
อย่างนี้อย่างนี้
มาถือมันกินก๋วยเตี๋ยวปลาเลยไม่เคยเสี่ยงเซียมซีเลยเหรอ
เขาไม่เคยเขาไม่เคยอ่ะ ใช่
ไปไปวงไปวัดที่เขาเสี่ยงงี้บ้างเปล่า
ไม่ไม่เคยไปอะค่ะ
ปกติเข้าวัดบ่อยไหม
ไม่ค่อยเข้าร้อน
เอาร้อนเหรอแต่พี่มีที่หนึ่งที่เข้ามาแล้วเย็นมากๆเลย
<laughs> ร้อนเล่น ที่ไหนคะ
กู๊ดบาร์จ้ะ
อ๋อ
อ่ะอามี่อามี่แล้วพร้อมแล้วเชิญเลยจ้าเขย่าเลย
เขย่าแบบเนี้ยค่ะ
อ่ะเขย่าแบบนี้เลยจ้ะเอียงๆหน่อย
แล้วแล้วมันจะตกยังไงอะ
มันจะตกยังไงไม่รู้หนูเคยหนูเคยโดนพี่ตกไหมล่ะจ๊ะเฮ้ยอ่ะเขย่าไปเถอะเขย่าไปเถอะ
อ่าอ่า
อ่ะลองเขย่าดูเขย่าดูเขย่า
พี่มันไม่ออกอ่ะ
เออไปพี่ออกกันก็ได้วะ
<laughs>
เฮ้ย
ถ้าหนูไม่ออกพี่จะออกแล้วนะ
พี่มันไม่เสร็จสักทีเดี๋ยว
อ่ะโอ้โห อ้าวเลือกมาหนึ่งเบอร์หลับตาหยิบมาหนึ่งเบอร์
เล่นไม่เป็นจริงๆนะเนี่ย อ่ะอ่ะ
หลับตาหยิบมาหนึ่งเบอร์อ่านะครับผมโทษนะครับผมทำมาทำไมกล่องสี่เซมซีผมหมายเลขอะไรจ้าน้องอามี่
โอเค สามอะค่ะ
หมายเลขสามครับและ feeling ที่น้องอามี่จะได้แนะนำตัวนะครับในเปิดห้องส่องสดใน special ของเราวันนี้นะครับผมได้แก่ แนะนำตัวแบบคนง่วงนอนง่วงจัดๆเลยนะครับผม
อืม ค่ะชื่ออามี่
อ๋อ
ชื่อจริงชื่ออภิรยา
อย่า
เอาหมอนไหมครับ
จากกุดบาค่ะ
ขอน้ำลายด้วยครับ
โอเคค่ะ น้ำร้อนพอหรือยังคะ
ขอน้ำลายกับขี้ตาด้วยครับ
จริงๆน่า save เสียงนี้ไปอยู่ในเพลงกักตัวนะพี่เนาะ
เอ้ย
อ่านะครับผมนี่คือการแนะนำตัวแบบน้องอะเนาะอ่านะครับผมวันนี้มาไม่ธรรมดาแน่นอนอามี่มาจาก
โอเค ค่ะ
Good Bar at Icon Park บอกเขาหน่อยว่าร้านเรามีดียังไง
ค่ะ เออร้านเรานะคะจะมีดีที่น้องๆค่ะน้องๆทุกคนสวยมาก
กี่คนจ้าสวยมากเนี่ย
สามสิบสี่สิบคนสวยทุกคนสวยคนละแบบค่ะแล้วแต่พี่ชอบเลยมีทุกแบบที่พี่ชอบใช่ค่ะ
อ่า คิดว่าพี่ชอบแบบไหน
พี่เหรอ
อ่า
ไฟหน้าเน้นๆก็มีค่ะ
เฮ้ยพี่พี่พี่ชอบแบบช่วงนี้กำลังฮิตเซิร์ฟสเก็ตครับ
อ๋อเหรอคะ
ผมชอบแบบว่าแบบเซิร์ฟสเก็ตเลย จริงๆ เอาทำไมมอง
ไม่เข้าใจ
พี่ชอบแบบเรียบๆเหรอฮะ เรียบง่าย
ชอบแบบเรียบเรียบเรียบง่ายอ๋อแบบนั้นก็มีค่ะแต่ที่สำคัญคือน้องๆออๆกันทุกคนค่ะใช่อายุยี่สิบยี่สิบสามยี่สิบสี่กันค่ะ
เออ มีไหมมีไหม อ๋ออ๋อเลยโอ้ อ่าเยอะกี่คนครับที่ร้านของเรา
เอออะไรนะคะ
จำนวนทั้งหมดน้องๆที่ร้าน
จำนวนเหรอสามสิบสี่สิบคนค่ะ
โอ้ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมอย่างเรานี่ถือว่าเป็นเกรดไหนที่ร้านฮะถ้าแบบออมแอมมันบอกว่าของมันในห้าดาวอาร์มี่อะกี่ดาวถ้าให้ตีดาวให้ตัวเอง
ใช่ ถ้าตีดาวให้ตัวเองเหรองั้นหนูถ่อมก็ได้อะหนูเอาสักสามจุดห้า
อ่าอ่า โอ้โห Seven Eight Band ครับอาร์มี่เนี่ยเราให้กี่ดาวดีฮะถ้าเป็นวงในสายตาเฉียบคมของวง Seven Eight Band
ถ้าถ้ามีห้าดาวผมให้หกละกันครับ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ถ้าพี่หกดาวผมก็ผ่อนต่อเลยนะ
<laughs>
อ้าวร้านนี้มีดีที่น้องๆน่ารักแล้วก็บริการเป็นกันเองด้วยนะครับใครที่แบบว่าเหงาๆหรือว่าอยากจะไปเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
feel อะเนาะร้าน
ใช่ไปคุยกับน้องๆได้ค่ะ
ได้ใช่ไหม ไม่ได้เป็นใบ้เนาะ
ใช่
เอนะครับผม
แล้ววันนี้วง Seven Eight ก็จองโต๊ะไว้แล้วนะครับ
จองก็เหรอฮะ
ใช่ครับใช่
เออเขาเปิดจองโต๊ะที่ไหนฮะน้องอามี่ที่ไหน
จองโต๊ะเหรอคะทักเข้าไปในเพจ Goodbar at Icon Park เลยค่ะใน Facebook ค่ะ
เข้าไปเลย
ใช่ทักเข้าไปเลยค่ะ
เข้าไปหน้าเพจตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมอัปเดตได้ข่าวว่ามีคอนเสิร์ตด้วย
ใช่ค่ะเร็วๆนี้กำลังจะมีคอนเสิร์ตครูเตย
มี ครูเต้ย
ใช่ค่ะ
มาวันที่เท่าไหร่จ้าน้องอามี่
มาวันที่สามสิบมีนาคมนี้ค่ะ
อ่าหนูเลิกเปลี่ยน feel แบบคนง่วงนอนได้แล้วนะไม่หมดหมดภารกิจแล้วนะฮะ
<laughs> ค่ะ
หรือว่านี่คือบรรยากาศของน้องอยู่แล้ว
เออค่ะ
อ่าอ่ามาที่วันที่สามสิบมีนา
อ่าใช่ค่ะมาสามสิบมีนาคอนเสิร์ตครูเตยค่ะ
รายละเอียดเป็นยังไงบ้างในการจองจองเก้าอี้จองโต๊ะเนี่ยฮะ
รายละเอียด อ๋อจองเข้ามาในเพจได้นะคะแต่ว่าในนี้จะมีจองบัตรพิเศษอะค่ะโซน วี วี ไอ พี มีจำนวนสี่สิบโต๊ะราคาก็
วี เท่าไหร่ฮะ
สองพันห้าร้อยบาทค่ะ
อ๋อไม่แพงนะฮะสบายสบาย
<laughs> ค่ะก็จะรับฟรีเครื่องดื่มเย็นๆหกขวดค่ะ
อืมแล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกฮะ
ใช่ แล้วก็โซน วี ไอ พี จะมีสามสิบโต๊ะค่ะ
สามสิบโต๊ะนะครับ
ใช่ค่าจองก็จะสองพันบาท
อืม
รับฟรีเครื่องดื่มเย็นๆหกขวดเหมือน วี วี ไอ พี เหมือนกันค่ะโต๊ะก็จะอยู่ข้างหน้าใกล้ๆครูเตยค่ะ
ครับ อืมร้านก็บรรยากาศดีได้ข่าวว่ามีสาขานอกจากเชียงใหม่แล้วมีที่ไหนอีกฮะ
มีที่เชียงรายด้วยค่ะ
มีที่เชียงรายด้วยนะครับเปิดบริการหกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนเดี๋ยวสามสิบนี้มีคอนเสิร์ตครูเต้ยอภิวัฒน์เนาะสามารถไปจองโต๊ะได้หรือว่าเย็นนี้ก็ไปกันได้เลยนะครับเปิดบริการทุกวันเลยนะครับร้านนี้มีดีอะไรอีกไหมฮะอาหารอร่อยไหม
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ มีเดียว อาหารก็อร่อยแต่อร่อยกว่าก็คือสาวอ่าสาวนั่นแหละ
โอ้ ย เซเว่นเอทว่าไง
ผม ผมรู้สึกหิวหิวครับ
โอ้โหเฮ้ย
หิวข้าวเหรอ
หิวอะไรฮะ
นั่นแหละครับ
เออ
<laughs> ถ้าถ้าพี่อยากอยากเจอสาวๆสวยๆอ่องๆอ่ะก็ไปดูที่กู๊ดบาร์นะคะ
ไปไปกันเร็ว
ไม่จัดรายการแล้วไว้ไป ช่วงนี้ฮะเอาสักหน่อยแคปชั่นสดเหมือนจดมาขอสักหนึ่งแคปชั่นหน้ากล้องได้ไหมฮะเออ
ไม่ค่อยชอบคนจัดฟันชอบคนจัดทุกวันมากกว่าค่ะ <laughs>
โทษนะครับ ผมเก็บงำมาหลายเทปนะฮะ ไม่ได้ปล่อยเต็มเลยนะครับผมเนี่ยฮะ นี่คือบรรยากาศโซนหนึ่งจากร้าน Goodbar at Icon Park สาขาเชียงใหม่เท่านั้นนะครับสามารถไปเจอน้องๆได้
ค่ะ
หกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนทุกวันไม่มีวันหยุดเนาะติดตามเพิ่มเติมได้จองโต๊ะได้ที่หน้า
ค่ะ
Facebook Fanpage ของ
Goodbar at Icon Park ค่ะ
อ่ะต่อกันฮะ เราจะมีหนึ่งเพลงใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครับผม
ครับหนึ่งเพลงในช่วงนี้นะฮะ กับสองห้องศิลปิน
ครับ
กับ Seven Eight Band นะครับ ก่อนเข้าเพลงจะขายของอะไรวงเต็มที่เลยนะครับ
ผมจะเขียนเพลงที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าเกี่ยวกับสังคมอะไรประมาณนี้ครับพวกเราจะเขียนเพลงที่ที่ค่อนข้างจะไม่ใช่ตัวเองสักเท่าไหร่ครับ
ครับผม
เป็นมองในมุมมองที่ตรงกันข้ามกับสังคมแล้วก็ชอบเอามาลองสอดแทรกกับดนตรีอะไรเงี้ยครับ
สะท้อน
อื
เปรียบ
เป็น
ม
เทียบ
ทางของ Seven Eight โดยตรงเลยครับ
คือเป็นสไตล์ของ Seven Eight จริงๆนะครับผมอ๋อแล้วจริงๆ
ใช่แล้วครับผม
เพลงที่เขียนมามีมากกว่านั้นไหมฮะ
จริงๆมีครับ
มีครับมีครับ
มีหลายเพลงอยู่
ครับมีหลาย
แล้วมีโปร
ใช่ไหมครับ
เพลงครับ
โปรมีโปรเจกต์ที่จะทำอีกอีกหลายเพลงอยู่ครับ
ใช่ครับ
อืม
เพลงหน้าขออุบไว้ก่อนนะครับ
อุบไว้ก่อน อุบเนาะ
ครับผมอุบไปฟังคนเดียวนะครับผม
อ่าออกเสียงถูกแล้วนะฮะอุบไว้ก่อนนะครับผม อ่ะก็เป็นเรื่องราวของ Seven Eight ไปนะครับถือว่าหลายคนก็มีคอมเมนต์มาบอกว่าเพราะมากเนาะ
ครับผม
เพราะมากขนาดนี้สามารถไปติดตามฟังได้ที่ไหนนอกจาก North Wave หนึ่งศูนย์สี่จุดเจ็ดห้า บ้างครับ
พี่ตรวจฝากนะครับ
แน่นอนครับ เรามีช่อง YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า Seven Eight ครับ แล้วก็มี Fanpage Facebook ครับ ก็เป็น Seven Eight Band ครับ
ครับ
วันนี้พวกเรา Seven Eight ขอบคุณพี่ๆทีมงานที่ North Wave ด้วยนะครับที่คลื่น หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ดห้า นะครับที่ได้มีโอกาสได้มาเยือนที่นี่นะครับแล้วก็ขอบคุณหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขออนุญาตฝากเพลงกักตัวในดวงใจด้วยนะครับนอกจากเพลงกักตัวแล้วเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตมีอีกหนึ่งเพลงมาฝากนะครับเป็นเพลงที่ cover จากวงเพียวแล้วกันนะครับสุดท้ายเธอก็มาทิ้งฉันไปมันเหมือนไม่มีความหมายกับเธออีกต่อไปเธอทำให้ฉันตายใจเธอทำให้ฉันไว้ใจกับเธอแค่ไหนก็เพราะว่าเธอมีเขาเข้ามาที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเธอกับฉันสุดท้ายคือต้องยอมปล่อยปล่อยเธอโดยที่ยังรักเธออยู่ทั้งใจมันเจ็บจนต้องร้องไห้เพราะหัวใจแบกรับไม่ไหว สิ่งเดียวที่รับรู้ได้ คือฉันกลายเป็นคนที่เธอไม่เอา ฉันมันก็เหมือนคนโง่คนหนึ่งที่ให้เธอหลอก เธอก็รู้ว่าฉันก็รักและยอมเธอทุกอย่างไม่เป็นไรเธอที่ฉันทำเธอจะมองข้ามไป หากหัวใจเธอเปลี่ยนไป ฉันคงไม่ยื้อเธอไว้ฉันจะยอมปล่อยเธอไป หรือเห็นแค่ฉันเป็นทาง ผ่าน มันเจ็บจนต้องร้องไห้ เพราะหัวใจ แบกรับไม่ไหว สิ่งเดียวที่รับรู้ได้ คือฉันกลายเป็นคนที่เธอไม่เอา ฉันมันก็เหมือนคนโง่คนหนึ่งที่ให้เธอหลอก เธอก็รู้ว่าฉันก็รักและยอมเธอทุกอย่างไม่เป็นไรเธอที่ฉันทำเธอจะมองข้ามไปเขานั้นดีกว่าตรงไหนฉันทำผิดพลาดตรงไหนฉันยังมีค่าอยู่ไหม หรือเห็นแค่ฉันเป็นทาง ผ่าน หรือเห็นแค่ฉันเป็นทาง ผ่าน ขอบคุณครับ